เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ กล้วยถือเป็นผลไม้ที่หาง่าย แถมมีประโยชน์ต่อร่างกาย และด้วยเหตุผลนี้เองที่ทำให้ผู้แทนธุรกิจของเรารายนี้ คิดนำกล้วยมาสร้างจุดขาย จนกลายเป็นร้านขนมที่มีแต่ของกล้วยๆช่วยสร้างความแปลกใหม่ให้กับผลไม้ชนิดนี้ได้อย่างไม่ซ้ำใครเลยครับ
เริ่มจากการที่เราชอบทานกล้วยก่อนค่ะ แล้วตัวกล้วยเนี่ยมันมีประโยชน์ตั้งแต่ใบจนถึงลำต้นเลยค่ะ เราก็สามารถที่เอามาทำขนมได้ทำของคาวได้ของหวานได้ เราก็เลยคิดค้นค่ะ เอาของคาวแล้วก็ของหวานมารวมกัน มันก็เลยกลายเป็นเมนูแบบนี้ละค่ะ
คุณนันพัฒน์เล่าให้ฟังว่าการทำธุรกิจหากเริ่มจากความรัก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จย่อมมีมากกว่าการทำในสิ่งที่ไม่ชอบ หรือไม่ถนัด เหมือนกับการที่เธอเป็นคนที่ชอบรับประทานกล้วย จึงเลือกที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับกล้วยขึ้นมา คุณนันพัฒน์ครับ เมนูสารพัดกล้วยเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ทางร้านเราจะใช้เป็นกล้วยหอมทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นเกี๊ยวไส้กล้วย แล้วก็ปอเปี๊ยะไส้กล้วย ซึ่งเอามาทานกับช็อกโกแลตนมข้นสตรอเบอรี่น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยพองโต กล้วยสำอาง กล้วยกำแพง กล้วยเฮอริเคนก็คือกล้วยปั่น
การทำธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มต้องให้ความสำคัญและก็ใส่ใจกับเรื่องอะไรบ้างครับผม
ใส่ใจเรื่องวัตถุดิบค่ะ เพราะว่าจะไปเอากล้วยมาจากสวนเลย เราก็มาคุมมาตรฐานเรื่องความสะอาด ส่วนเรื่องของรสชาติเนี่ยค่ะ มันก็จะมีมาตรฐานทุกจาน เพราะว่าเราเป็นคนทำเองทุกอัน ลูกค้าส่วนใหญ่อายุ 10 ขึ้นไป จนถึงอายุ 60 กว่า แล้วก็จะมีต่างชาติพวกญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาเรื่อยๆเลย
ผลตอบรับดีแบบนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะขยายกิจการเพิ่มไหมครับ
มีค่ะ จะเป็นการขยายคือ 4 หัวเมืองหลักของประเทศนะคะ อันนี้ก็ต้องดูว่าคนที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยใส่ใจกับสิ่งที่เราทำขนาดไหน รักเหมือนที่เรารักหรือเปล่า
คุณนันพัฒน์จะใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่ส่งตรงจากสวน จนถึงการควบคุมคุณภาพและความอร่อยอย่างเสมอต้นเสมอปลาย จึงทำให้ลูกค้าแวะเวียนกลับมารับประทานกันอย่างต่อเนื่องครับ
รักในสิ่งที่ทำค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ เราจะทำทุกอย่างได้ราบรื่นและประสบความสำเร็จค่ะ
เริ่มต้นจากสิ่งที่ชอบ และนำไปพัฒนาต่อยอด ก็จะกลายเป็นธุรกิจได้ไม่ยากครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/ เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/ เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อนคู่คิด